มัน คันตา มันเป็นฟิลเตอร์ค่ะฟิลเตอร์แล้วปรับให้มันเนียน ฟิลเตอร์มันสามารถปรับได้นะปรับความเนียนของหน้าลองให้ฟิลเตอร์หลุดสินี่เห็นไหมฟิลเตอร์หลุด
แต่อากาศมันยังเย็น
เนี่ยฟิลเตอร์หลุด
ๆนี้หนาวนานเนี่ย
อืม เออไม่ได้หยอดเลยค่ะพี่ยุพินน้ำตาเทียมอ่ะ จริงมันต้องมีหยอดน้ำตาเทียมบ้างอะไรบ้าง เดินแล้วเราก็นวดกันอะไรกันไป
ชบา
ตามภาษาของเรา
เออยกกล้องพาไปที่นอนชบา ว่าไปนอนชอบนอนไป อันนี้ไม่มีไอ้นั่นนะ
อย่าอย่าเพิ่งเป็นรถนะอันนั้นนะ
มันไม่มีของ
มันไม่มีกระบะรอง
ไม่มีของ สวยๆแล้วเธอจะไม่เบียดนี่ออกดอก อะไรลูก
โอ้ยคัน
เราไปกินข้าว
คันตามาก ยิ่งขยี้ยิ่งแบบ ยิ่งขยี้ยิ่งแบบยิ่งเป็นเยอะ
ไม่เคยลบเลยลบ
อ้าวพี่แพรรี่ไปไหนอ่ะ
อืม
อะไร
ก็เอาถามหาไม่ได้เหรอ
ถามทำไม
ก็เมื่อกี้เธอนั่งอยู่อ่ะ นี่
อืม โอเค
ไม่เลิศ
มา เพื่อความแซ่บ
มันต้องใส่พริกสด
ทิ้งหมดไง
ใส่พริกสดเดี๋ยว ใส่น้ำปลาน้ำตาลพริกสดหัวหอมแล้วก็กุ้งแห้งเลิศ
เอากุ้งแห้งไหมลูก
มาคุณ ไม่ครับผมไม่ชอบกิน กินแล้วตดเหม็น
ก็ไม่เป็นไรเราก็นอนกันสองคน
<laughs>
<laughs> แล้วก็ต้องใบใครก็ใครแหละ
ฉันได้แกเป็นแมวให้ฉันแล้วแมวฉันอยู่ไหน
ไม่ใครกับใครก็ต้องดมกันไปข้างหนึ่ง ไม่ต้องโทษกันเพราะอยู่กันแค่สองคนเท่านั้น ใช่ไหมคะทุกคน
ป้าเข้าบ้านดีกว่ายายจะอาบน้ำนอนต้องผ่อนแล้วเนาะ เออ ไอ้ยาย ก็ ชนกันพอดีเลย เอาไป
ไปถึงเวลาแก
แล้วหนึ่งตัว เหลืออีกตัวหนึ่ง
Is this a strawberry?
กี่บาทเอาตังค์มาจ่ายด้วยนะหล่อนยังไม่ได้จ่ายเงินฉันนะ
I don't know.
สตรอเบอรี่อ่ะ
Sorry. แค่นี้แบบเลี้ยงแฟนไม่ได้หรอ
ไม่ได้ค่ะ จองกล่องกี่บาทเอามาเลยเดี๋ยวไปดูในบิน
<laughs>
<laughs> มีเงินสดหรือพร้อมเพย์ได้หมดนะสแกนไหม
เออ
จะสแกนหรือว่าจะเงินสด
อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหม เธอหันมาสิ
เนี่ย
แพรรี่
เดี๋ยวโดนโดน
<laughs> อร่อยเหมือนกันไง
อ๋อหลอกด่าฉันว่าสตอสิ
เออ
หล่อนหลอกด่าฉันว่าสตรอเบอรี่ใช่ไหม
อืมหวานจังวะ เอาไหม
ไม่เอาอะ
ทำไมอ่ะ
คันตาจัง
หวานจังวะ
แฟนใครไม่รู้ยิ่งดูยิ่งน่ารัก
เติมหวาน
อีกแล้วอีกแล้วเดินไปเดินมาอีกแล้ว
มันหวานเกิน
แล้วไปใส่น้ำตาลทำไมเยอะล่ะ ใส่น้ำตาลซะเยอะเชียว ไม่ค่อยจะตื่น <laughs> ทุกคนอืมใส่น้ำตาลเยอะ ใช่เป็นภูมิแพ้ นอนดึกไงทุกคนเนี่ยแล้วมันหลายวันติดกันใช่ไหมตั้งแต่คืนที่สามสิบเอ็ดสามสิบเอ็ดแล้ววันที่หนึ่งอีกวันที่สองอีก เนี่ยจนวันที่สามเนี่ยสามวันติดกันเลย สามวันติดกันเลยเธอทุกคนฉันนะ นอนดึกตื่นเช้ามันไม่ได้เลยเรื่องการพักผ่อนเนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะทุกคนยิ่งอายุมากยิ่งต้องนอนให้เยอะ ร่างกายมันต้องซ่อมแซมตัวเอง ไม่งั้นมันจะอักเสบ
ถูกต้อง มาแล้วพรุ่งนี้น่าแบบแซ่บเลยแหละ อืม
เออ
อร่อยมาก
เอออะไรนะ
เบิ่งเด้อ ทุกคนทุกคนแซ่บๆด้วยครับพี่น้องอ่าหิวหิวหิว อืมจังสี่ครับแล้วก็ อืม
โอ้โอ้โอ้หัวทิ่ม
แซ่บ
แซ่บอีหลีบอก มันเป็นแนวใด
เพื่อมันแบบ แซ่บ ลงตัวครับ เอาครับพิมพ์ดิ เห็นพี่แพรรี่เขาอยากกิน
เออไม่ดูอยากเออ
อะไร
เออ
ไม่ต้องกินหรอกอ้วนแล้ว
ฉันมีตังค์นะฉันซื้อกินเองได้นะ
เออตามใจเถอะ
ไม่ได้ง้อหรอก
เออ
ฉันมีตังค์
เออ มีดอยู่นั่นมัน เออจิ้มเลยเออ
ฉันมีตังค์พี่ผม
ล้างหรือยัง
อ้าวแม่ไอ้ห้าง
ก็ของในห้างนั่นแหละล้างอีกทีนึง นี่แหละกินของไม่ค่อยล้างกัน
เดี๋ยวมาครับ
ไม่ได้หรอก
ล้างเราไม่
โอ้ยหล่อนกินไม่ได้กี่ลูกแล้วยังไปล้างอยู่
อ้าว
โอ้โหกินจนจะหมดกล่องแล้ว
เว้อเพิ่งกินไปสองลูกเอง
คิดว่าเขาล้างมาให้เราแล้ว
นั่นแหละ
เขาล้างยังไม่ดีเขาก็แค่ว่าล้างลวก
อ๋อ ดูเนาะ ไม่สุกว่ะ
แล้วมันเกิดอีหยังกับความฮักเขา
ไปดูกัน
อะไรอีกอะ
มันต้องแบบมีอะไรดู
โอ้โอ้โอ้ ทุกคนเดี๋ยวจะลงไลน์แล้วนะ
มีอะไร
ซัมนี่เด้อ เดี๋ยวค่อยเว้าน้ำกันใหม่เด้อสุขุสุขคนเด้อ ขอนวดก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่แค่นี้นะคะทุกคนไปละ